นี่ค่ะ อย่าแทงดิฉันนะคะ
อยากแน่นเลย
อันนี้ค่ะ ไปค่ะ
หายใจอยู่ หายใจอยู่
ไหมครับ
อาเจ๊กยอมพา
นี่ ปีที่แล้วเขาอยู่ปหนึ่งนี่เด็กปหกอยู่ปสองเหมือนเดิม
นะครับ
ไปเอาลงนี่ที่เป็น เต้น